สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมก็จะมานำเสนอวงจรขับ เซเว่น Segment โดย เจ็ดสี่ เอช ซี สามเจ็ดสี่ หกหลักนะครับ เสนออาจารย์วิทยาชำนาญภัย จะทำโดย นายวิชิตละวาเสริฐ อี เอ็น อี สาม อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แปด และนายอัมพลศิริซ้อน อี เอ็น อี สาม อาร์ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ นะครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเรียนรู้การใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด สอง เพื่อเรียนรู้การใช้ Proteus สาม เพื่อฝึกการเขียนโปรแกรม Shell สี่ เพื่อศึกษาการใช้งาน เจ็ดสี่ เอช ซี สามเจ็ดสี่ นะครับ การต่อ เซเว่น Segment จะมีอยู่ สอง แบบ นั่นก็คือการต่อแบบ Common Cathode หรือว่า ซี ซี นั่นเองครับ อีกแบบนั่นคือการต่อแบบ Common Anode หรือว่า ซี เอ นั่นเองครับ การสร้างรหัสเพื่อให้ เซเว่น Segment แสดงเป็นตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า ตอนแรกเราจะแยกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ โดยคิดฝั่งละ สี่ บิตครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ โดยจะคิดเป็น สอง ยกกำลัง ซึ่งเราจะได้ค่าเท่ากับ สิบสอง ซึ่งเท่ากับ C นั่นเองครับ ต่อไปก็คือ ศูนย์ ก็จะได้ค่า ศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นเลขฐาน สิบหก เจ็ดสี่ เอช ซี สามเจ็ดสี่ ก็จะมีขาการใช้งานดังนี้ หนึ่ง ขา Input ก็คือขา ดี ศูนย์ จนถึง ดี เจ็ด ครับ สอง ขา Output คือขาที่ คิว ศูนย์ ถึง คิว เจ็ด ครับ สาม คือขาที่กำหนดสถานะการทำงานของ ไอ ซี หรือคือขา โอ อี นั่นเองครับ แล้วก็จะมีขาขอบคือเป็นขาของสัญญาณนาฬิกา โครงสร้างภายในนะครับ ก็จะมีฝั่งของ Data in Data out เมื่อเราป้อน โอ อี เป็น ศูนย์ ให้กับระบบนะครับ Input และ Output จะออกมาเหมือนกัน ซึ่ง Input เป็น low Output ก็จะเป็น low Input เป็น high Output ก็จะเป็น high ครับ แต่ถ้าเราต่อ โอ อี ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง Output ที่ออกมา ก็จะเป็นค่าของ Z ทั้งสองเลยนะครับ ซึ่งซึ่งจะทำให้สว่างทั้งหมดเลย ซึ่งเราก็จะไปดูการสาธิตการใช้ โอ อี และก็ Clock ครับ ที่โปรแกรม Proteus ครับ นี่คือวงจรที่ต่อแบบสมบูรณ์ ต่อ clock แล้วก็ต่อ โอ อี เป็นศูนย์นะครับ เมื่อเราให้ โอ อี เป็นหนึ่ง ก็จะไม่มีสัญญาณที่สามารถข้ามผ่านไปได้นะครับ ก็เหมือนกับสวิตช์นั่นก็คือข้อมูลจะไม่สามารถผ่านไปได้ ตัวเลขจะหยุดอยู่ที่เดิมครับ เมื่อให้เราเป็นเมื่อเราให้เป็นศูนย์ตัวเลขก็จะสามารถนับต่อไปได้ครับ แล้วก็เรามาดูที่ clock กันนะครับ เมื่อเราไม่ได้ต่อ clock ก็จะไม่มีสัญญาณ clock เพื่อมา trig ข้อมูลที่ตัว เจ็ดสี่ เอช ซี นะครับ แล้วก็ เจ็ดสี่ เอช ซี ก็สามารถไม่สามารถแสดงตัวเลขต่อไปได้ เราจึงจำเป็นต้องต่อ clock เพื่อสามารถนับเลขต่อไปได้ครับ ต่อไปก็คือ block diagram ของวงจรครับ ก็จะมี Input Microcontroller เอ ที แปดเก้าสี่ห้าหนึ่ง ครับ ไปยังชุดขับ Driver เซเว่น Segment โดยใช้ เจ็ดสี่ เอช ซี สามเจ็ดสี่ แล้วก็จะมีสัญญาณ clock เพื่อไปทำให้ เจ็ดสี่ เอช ซี สามารถส่งสัญญาณต่อไปได้ครับ แล้วก็มีชุด Display คือ เซเว่น Segment ครับ รูปวงจร นี่คือรูปวงจรที่เราสาธิตเมื่อกี้นะครับ แผนผังของระบบ นี่คือแผนผังระบบของโปรแกรมนาฬิกาบอกเวลาที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้งานกันครับ ขั้นแรกก็คือประกาศตัวแปร ขั้นที่สองก็คือรับค่าต่างๆ เช่น delay display sec code ที่สามก็คือแสดงข้อมูลที่ตั้งไว้บน seven segment นะครับ คือค่าเวลาที่เราตั้งเริ่มต้นไว้ครับ ก็คือเข้ามาใน super loop อันแรกก็คือถ้า msec ในกรณีของ msec ถ้าไม่ใช่ก็จะกลับไปนับเรื่อยๆ ถ้าใช่ก็จะยังก็จะมายังฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือฟังก์ชันของ sec นั่นเอง ในกรณีของ sec ถ้าไม่ใช่ก็จะไปยัง display ซึ่งมี สอง ตัวเลขนะครับ ในของจำนวน sec เราจะหามี sec หารเอาเศษกับ sec หารเอาจำนวนจริงนะครับ เราก็จะต่อ clock ให้กับมัน แล้วก็ให้แสดงบน segment ไปเรื่อย จนใช่นะครับ ถ้าใช่เราก็ยังจะไปยังฟังก์ชันต่อไป นั่นคือฟังก์ชันของ min ครับ ในฟังก์ชันของ min ถ้าไม่ใช่ก็จะไปยัง display ซึ่ง display จะแสดงแสดงนะครับ ก็คือจะเอา sec ไปหารเอาเศษ แล้วก็จะเอา sec ไปหารเอาจำนวนเต็ม แล้วก็มีสัญญาณ clock เข้ามา แล้วก็จะไปแสดงบน seven segment ไปเรื่อยๆ จนครบจนครบนะครับ แล้วก็เมื่อใช่ก็จะไปยังฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชันของ house ฟังก์ชันของ house นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็จะไปยัง display แล้วก็ จะมีหารเอาเศษแล้วก็หารเอาจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็จะมี clock มา trig เพื่อให้สัญญาณออกมาแล้วก็แสดงบน seven segment ต่อไปเรื่อยจนครบเงื่อนไขนั่นคือใช่ แล้วก็แสดงบน segment แล้วก็กลับไปยัง super loop เหมือนเดิมครับ ซึ่งเราก็จะนี่ครับคือวงจรจากโปรแกรม Proteus ซึ่งเราก็จะแสดงผลบนวงจรจริงครับ นี่คือการทำงานของโปรแกรมนะครับ เราจะมายกตัวอย่างการเขียนโปรแกรมกันครับ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือประกาศใช้งานของขา เอ็ม สี่ เอส ห้าสิบเอ็ด เราจะใช้ พี ศูนย์ เป็นของ Segment แล้วก็ใช้ พี สอง เป็นของ เอ่อ clock นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือก็จะเป็น array เป็นโค้ดของ ศูนย์ถึงเก้า ครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน delay ครับ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็ก็จะมีเป็นของสัญญาณ clock ครับ ซึ่งเราให้มีค่าเป็น high หนึ่ง reset แล้วก็มีค่าเป็น low ครับ ซึ่งจะมีค่าเป็นที่เร็วมากเลยนะครับ ต่อไปก็คือเป็นฟังก์ชันที่ให้เราแสดงบน segment ซึ่งเราจะมีสองเครื่องหมายก็คือหารเอาจำนวนเต็มกับหารเอาเศษส่วนครับ ก็เป็น super loop ครับกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอครับ